จะพูดไทยนะคะ n o ้ปเอฟซีบอกอยากเห็นอลิต้าพูดไทยสักคลทีสวัสดีค่ะทุกคนหัวเราะอะไรคะฮัลโหลอยากพูดไทยคุณแต่ผมพูดไทยไม่เป็นอือหือคืนอยู่ปะคืนคืนคืนยังไม่ไม่มันเปิดขึ้นแล้วสบายดีเพิ่งอากอยสบายดีอลิต้าสาวขุณย่าง มืัอนี้เรัมาเปิดคลิปยูปทูปปะเถ้าอีกแล้วนะมืัอนี้เออเาจะมาเบาเรื่องเมื่อวานเมื่อซื่อน,นี่เขาคือบอกเอาคลิปลงบอกเอาลงคลิปคือบอกเอาคลิปลงย้อนว่าสาเหตุที่ว่าเนาะยูทูปปิดการสร้างรายได้หนึ่งมื้อเนาะเชิงว่าเพิ่นปิดประปรุของเพิ่นแถ่กาเรียนสร้างรายได้มันบ่ขึ้นเขาก็เลยแบบว่าบ่ได้เอาลงคลิปเนาะเขาคิดว่ายูทูปมันสิ <laughs> มันนับ <laughs> มันจะระกบแล้วประเทศลาวเฮา้ยแถบระเทศไทยก็เป็นเนาะบางสองเนาะจจนตกใเพิ่คอยก็ตกใจตใต้ลุบบร้เป็นนี่ก็เป็นเนาวเป็นนั่นแหละนี่รถคอยนี่รถก็ยังบ่ได้เบิดตายคักบัดนี้เป็นนี่อลิตาอีกถ้าว่าปิดการสั่งรายได้เฮาสิบ่มาหาอลิตาเลยนะเป็นยังไม่ใช่เกี่ยวยังไอเพิงค่ะไอเพิ่งบอกว่าข่าสมุดว่ามันปิดการสั่งรายได้เลย ของประเทศลาวนะไอ้เพิ่งว่าสิบวกกามาหาลิต้าคอยชิไปอยู่ไทยนี่กลับเจอนาเราววะคอยชิไปอยู่ไทยประมาณหนึ่งเดือนเนาะทุกคนกะวะสิไปอยู่พูดอะไรบัดนี้สีเห็ดเพจบัดนี้เอาคลิปเก่าที่เอาลงยูทูบมาสิเอามาลงยูเพจเบิดก็ได้เนาะเอาตั้งแต่ตั้มอิดเลยนะให้ให้คนที่หูจักได้แนะนำได้วิธีสร้างเพจเห็ดอะไรในไหนเออเป็นอยู่สร้างเพจแต่ว่าเหตุการณ์สร้างรายได้อย่งโปเป็นเขายังให้ ใครที่อยากอันหวมอันเจ็ดสิบสามสิบบอลนะมหาบอลใครที่อยู่ไทยเนาะทุกคนเนาะคอยโทรมาได้บ้านเนี่ยว่าอ๋อว่าก่อนคอยโทรหาเจ้าบ้านในแอพเพงโทรหาหรือตาโทรมาแล้วก็ถ้าิดก็เห็นานดีดีเลยแต่คำว่าจะหู้แล้วว่าะยูทูปประเทศลาปิดการสั่งรายได้แค่เดไหนไม่มันโบขึ้นขึ้นเนาะขึ้นเจ้าก็ขึ้นเหมือนกันแล้วได้อีกไม่เจ้าก็ขึ้นเหมือนกัน บอกนะโอ้ยขางวอกเขาเชเลยข้างวอกเขาเชเลยปิดการสร้างรายได้ YouTube ปิดการสร้างรายได้เบิรนโทรมาบอกลิต้าว่าอันจะพูดแล้วว่าปยูทูปประเทศลาวปิดการสร้างรายได้ถั่วถั่วประเทศลาวสินะลิต้าเอ้าเจ้าขวานแน่นันอริจะเบิ่งนมกกาเรียข่อยมันโบคขึ้นเพิ่นว่าของบอสซุกกระโบคขึ้นแนวเพิ่นไปเบิ่งคลิปของคำซีกระโบคลื่นเร่ส่วนบอกแน่นัะว่าว่า เราเสิเฮ็ดไหนได้บัดนี้เฮาสิหาเงินได้จากที่เฮาเคยได้เงินเป็นเงินเดือนสิไปเป็นกรรมกรบ่ได้ตายแล้วอะเต็งหมูไปเป็นได้กรรมกรเนาะเอาล่ะจ้าวอะเฮาก็ใครจีกล้วยเด้ิบอยกําลังใจ้เพิงเดิคอยสิบ่มาหาไปเลยก็ว่ามันน่าจะบ่แม่นดอกเอาล่ะจ้าวก็เลยให้ไอ้เพิงใจเย็นว่า ลองโทรถามกับเบิงในเนี่ฮะแล้วแต่ว่าหยานมันปิดแต่เราใจเย็นนะหูยุแต่เขาพัดว่าบุหูว่ามันสิปิดมือใดอันนี้แหละเขาบอกว่าเผาเห็ดเผาทำคิดได้แล้วละมันนี่ยังยังคิดไม่ได้อยู่ยังอยากเตะบานคนนี้คือได้เมื่อคืนนี่เออโต๊ะคนนี้คือได้แล้วยอดว่าอันนี้แหละเตะบานเขาตกแล้วยังบอกเรื่องบานอยู่ในคลิปนี้สองเซนอ่ะก็เขามากเนาะก็คือเขามากโตแล้วเออมันมากกับมากชวนบุคคลเนาะ ใครทีบ๊เป็นเท่าตอนยังหน่อยบุ๊คหูชักโดนจริงๆว้าอยู่แบบเนี้ยเศร้าเศร้าเศร้าอ,ออกเรื่องบ้านในคลิปเดียวออกมาเรื่องกันจงซานอลิตตาจังเลยสงสารอีชัง <c oughs> คอยเห็นโตนาสงสารเห็นไปได้บารดีเจ้านาจงสารนนะ่ะโดยจเจ้าเตย์บานแพร่ในอนแหละนาสงสารสุดๆพอสมน้ำนาบางคนนะเ <c oughs> ขาชมน้ำนาเท่าเยอะแหละคอยบ๊อบซัมดิ ่อยเป็ยองแเป้เด็ดขาดพยายามเอาเอียงเอาใหม่นาซามาวัดคอย,คอยก็ยังเป็ยองพอต่อเรื่องยูทูบแล้วคอยกับบัตรเอาคลิปลงเนาะทุกคนเนาะวาซีเอาคลิปลงสองอลิตาเมื่อคืนนี้ไปนั่งอัพคลิปย่านพีกระยานอุ้ยจะซิบโม่งวาซีเอาคลิปลงโอ้หอวอลุ่มบ่แล้วก็คอยเมื่อยเนะ <see> าะเมยน้นำบยายากอดทนแล้วคอยกย็ย่างเขาเคลื่อนขึ้นมืดก็มืดพีกระยานเ <And> น็ตกระซ่า เน็ตบ้านไอ้เผิงซาเนาะทีเอฟซีบอกเป็นยังไงเผิงคือบ่กเอาคลิปลงแต่เฮิงก็คือสองไอ้เผิงมีปัญหาเมื่อวานนี้เราตั้งแก้ไว้สกิปล่อยเมื่อวานนี่ตอนเศร้าเราตัดแล้วของมือน่อยแล้มันเดิกแล้วก็เริ่มเบเอาลงแล้วก็เลยเอฟซีก็บอกอากอยเศร้าถ่ายคลิปแล้วไหมอากอยยังไม่ได้เศร้าถ่ายมีหลายคนนอนทามันสองอลิตาบม่ได้ถือปิดบอลสองอลิตาบม่ได้เป็นยังเลยของอลิตาของอลันบม่ได้เป็นยังเลย มันของเข่าผัดปิดแบบลักษณะแบบว่าปเ,ปเป็นเป็นบางบางคน,น่ะนะผู้เป็นผู้เป็นแต่ของอลิตานี่ปกติเอาลงเอาคิปลงได้ปกติของไอ้คำว้คือกันหรอ,อปกติปิดปับปุ้งชงใช YouTube ปิดปับปุงระบบคัด <นะ S 2> ของ<น>ะอะระบบอันโตอันฟันเฟืองอันสตูดิโอฮะเดโตัวสตูดิโอ YT ที่นะเขาสิอัปเดตเขาสิเอาพิวเจอตัวใหม่เ้ามาบัางประมาณนี้แหละ มันมีวิธีการสร้างรายได้หลายวิธีครับว่าถ้าเบิ่งนี่เลยนาะเฮาเกือบแล้วนะเกือบสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯแล้วนะเกือบสิติดต่อหาสมมุติเนาะสมมุติว่าสมมุติว่าเฮาหาเงินบ่ได้แล้วใน YouTube นี่เฮาสิเอาไปเฮ็ดหยังเฮายี่สิเฮ็ดบ่สิเฮ็ดเฮ็ดให้ FC ติดตามเฮ็ดกับคลิปติดละคลิปติดละคลิปเนาะพอมีกระชังใจบ่ได้เงินติดละคลิปแล้วก็ต่อไปก็สิเฮ็ดเพจสิหันไปเฮ็ดเพจอีกก็ ภายที่สนใจอยากรวม70-30สิบสาบกมบอภาที่เหตุเพจเลยเนาะเห็ดเพจเป็นมั้อคนไทยจบเออเป็นแต่ว่าห้านี่ทั้งล่าานี้มันอนาบตได้ใช้เน็ตล่าบรได้เนาะให้เป็นแอดมินอยู่พุ่นแบบนี้นะบริยานมัโอ้ยเจ็ดกระยามันนะใครอยากตุนก็ตุนเถอะตุนเรือยังไะมันบเรืยยังไหละตุนรลเจ็ดสิบสามสบกหรือว่าสี่สิบสี่สิบหกสิบ คำสมุดบอกว่าหาสิบหาสิบเดี่สมุดราได้เงิน 101, 4, 000, 6, มืม่นหะนึ่งคอยให้เจ้าสี่พันคอยเอาหกพันบบนี้นะชืดเจ็ดสิบสามสิบกับสมุดมื่นหนึ่งคอยให้เจ้าเอาสามพันคอยเอาเจ็ดพันเอาบ่เอาบ่เอาไหมเอาไหม <c oughs> ใครอยากร่วมโครงการนี้ไหม <c oughs> เอาอยากเเพจแล้วเนาะเ <c oughs> บิ่งว่ารายได้อยู่เพจมันจะเป็นในตอนไีมีแต่ฟังไทยเนาะสร้างเพจได้ทั้งเล่าก็สร้างได้แต่ว่าบ่ได้เงินเนาะ มันเห็ดหนาไปสันซันขันอยู่ไทยแล้วมันจะง่ายมุดอีกอย่างกันเนาะอยู่ลวาลวอะไรเนี่ยหกคิดว่ายูทูปนี่แล้วใต้แท้ๆกันสมุดเราแจกที่เคยว่าง่ายๆคือจากที่เขาเคยได้ไลน์เนาะแปลว่ารักบ่ลว่ารักมืนก่นรักมื่นสิไปเป็นกรรมกรมือละลอยตายอ่าคนสิได้นั่นแหละคิดได้แล้วว่าวันนี้เรงสั่งฟอลหา เออกาอยักสร้างหาแล้วมันบุไดเห็นได้สะก็เขก็คอยเป็นคอยไปสิให้วับคืออันไฟจูดน้ำมันเอ็ดซังมันก็บ่ไดแล้วเว้ยบุบบปเดียวเบิดสายตาขักกะรีอ้ายังโหสงสารอลิต้าจังเลยเอฟซีดามะจักซีดามะเนี่ยความบุไดยกว่าโอยังเลย้ะยังไม่ได้กะจเฟื่อยัง ขึ้นเตดยังบ่ได้สบายเห็ดเห็ดคลิปมาจะสีฮาปีผัดสีตาหมาบดีบ่ได้ปอบบ่เนี่ยปอบเขาเล่นมากเลยเทเล่นเอียงจะยังวงไมนี่แหละทุกคนฮะยังมาบอกอ่ะ ยูทูปปิดการสร้างรายได้เมื่อวานนี่เนาะเสาร์นี่หากระไดเนาะคำซีกระไดเมื่อคืนนี่บอกบอกเขาเห็นเราโฟดประมาณสามโมงสามโมงเสาร์เนี่ยเขาตื่นหกโมงดีเขาขอบึงเพราะว่าสองสั่วโมงทีเลีวกระไดตอนสามสี่โมงตอนสามสี่โมงเราโฟดว่าตื่นมาเขาให้ปฏิหารมีจริงเนาะเออหกเจ็ดโมงบอประมาณนี้บอกสี่โมงสามสี่โมงนี่แหละนี่แหละที่แท้หายูทูปหะชงใช้ปั๊บปุ้งอะไร อัปเดตจากเอาพิวเจอยังเข้ามาห้ากกบู่เนาะตกใจเฮกบุญจะตกใจเซตก่อนจะไมาเงานะจะพากันขึ้นนะว่าเออสีหางเงินอะไรได้จากที่เคยหางเงินดับกันได้ทางนี้จากเหตุยังมันก็จะห่างก็เก่ามีเยอะรอบเส้นทางคือเอฟซีคอยบอกตลอดเลยว่าหาเหตุอย่างอื่นเป็นรายได้เสริมถฐานสมุดอันยูทูบนี่นะทำรายได้มาหนม่งมาได้อะไรเหตุอะไร เอยขึ้นไปขึ้นมาเออใครมันสิลมจุ่มกระล่มซะอยู่ทางไทยแห้คักเลยสองบักใหญ่ๆนี่แต่เขารวยเลยเนาะเข้าฮะได้ลากหลายกว่าเขาเลยเขาลายลายเขารู้ถูเฮาห้ากระสังขึ้นมานี่นะกำลังได้กำลังมีเพราะว่าสิถึอปิดบ่ได้ดอกถึอปิดค่อยประกาศมาหาลิตาแล้วเป็นคนบอกค่อยประกาศมาหาเจ้าแหละแล้วก็ค่อยกระสืบูไปเป็นกรรมกรจีกล้วยกระปุกายค่อยสิไปไทยผมก็จะไปเป็นไปเป็นอะไรวะกรรมกร ชอบพูดไทยก่อนจากบาทชอบไหมเมตาอีงเราถอดถอดจิรอเนาะทุกคนเนาะเฮาม่านี่บุพชัยถ่ายคลิปยังม,นมันะนิดท <FC S 2> ี่ถ่ายมุอ่อะลูกนะเอฟซีบอกยังเขีนบรรยากาศโคนดีเลย,ยต้นน้ำปะมันหนาวเสื้อบ่อหนาวหนาวปะยาหนาวปะยาโดนน้ำ,อ,นนำอืมอืมเดี๋ยวสีน้ำน้องบุญยังรีนเด้โอ้เจ้าพ่อจะขาวขึ้นนะ นี่แหละทุกคนเอ้เฮาก็โคตรเมื่อยเลยคอยวัดแล้วตายคัก YouTube เป็นแนวนี้ก็เป็นคำซีก็จะจมอยู่บนเหมือมืดขึ้นคำซีคำซีก็บอ้โหว่าซีเห็ดแนวใดเนาะคำซีก็ว่าโทรมาเลยรส่งมาคำซีว่าโอ้ยโยรินบุญโมมวนแล้ววะลินบุญบุญอันบานอันหน้าหน่ายโมมวนแล้วนะโมนิบุญหน้าหนายเนาะอยู่ปากเซนเนาะบุญสชงเฮืออะโขมันเยอะอีกว่ะออกปัสสาแล้วป่ะไปไป ออกพรรษามื่นออกพรรษาอะไรพี่เออแถ้ไอ้เมย์่จากเราเสิร์ฟยังบหูนะเราเสิร์ฟเราเสิร์ฟแม่งงงแง่งป้ายังอันนี้มีขนหมักลิ้นหมากอีกเ้่ปลาิใส่ดงใส่อกไกคั่กเลยขมอ่ำลำ เป็นนัว,นวเป็กเพชราาเค็มๆบาสสาวกินได้จังได้ปะน้อ,บาาองบาสสาวอลไเคยกินบ่เอฟซีจีมเล่นอ้างมะรินมะรินไม่เมนเพราะทาปลาแดกแมนทาปลาแดกใส่บักเพชรใส่เป็กนัวหอมปลาแดดนะนุ่มเป็นนีน่หระรสชาติมนไหมว สรสชาติมกลินใหม่มนก็คม้มแล้วเนาะอาวทารมาติมันก,ก็คมเลยลมีไข่เต็มท้องนั่น,นี่แซวตะตะคมกินแส่นะกินอยู่ินกับลาเนีะอันนี้กเพี่ดินี่กินกับอันนี้ก็ <c ười> คือคอ,อาหารนี่แหละเนาะเย็นอนี้ท <c ười> าเห็ดกระหมาะเจาะเฮ้ว่าว่าเรื่องอะไรึตงขจะฟังว่าเมื่อวานนีสอง ได้ๆเจ้าบอลได้ไหมก็สิป็นยังแม่ก็บเราเป็นขาปิดประปุ่งบ่เออปิดประพุ่งปิดกระุ่งสุดนอดกินยังข้าสมุิว่ามันมันมันเป็นนา่ิการีนะเป็นอะขอก็บเปกรรมก้อนเจ้าเจ้าว่าสะเป็นกายปิงกล้วยบ่ขาวจีกล้วยขายจีกล้วยอริตาแลวแนะนำขายจีกล้วยน้ำก้นเ็ไอ้เคไงบอาว่าตรกลกาไปหาโตเลยว่เออแก่ก็มีเคยบอกดีบ่บางครั้ง ชีวิตเฮาก็อาจจะดีขึ้นบางครั้งกับบางมือบางทีมันก็บ่แน่นอนเนาะบ่แน่นอนชีวิตเป็นอันบ่แน่นอนดีก็จะทิ่มจะปะกันแม่อนกันอย่างเ้าเลยปะนอนก่อนนะอผมเลยอันนี้เฮาไปเป็นคนบอกว่าสิทิ่มเพิ่นสิทิ่มเฮาก่อนแหละออืบ่ได้ย่านหมู่ทิ่มทิ่มหมู่ก่อนแม่นบ่มันจะได้เปียกมันจังได้เปียบแล้วนี่แหละทิ่มก่อนแล้วก็แล้วแต่ว่าสัญญาเลยจ้าทิมทิมาเลยจ้าก่อนอ๋อคือจังได้เปียก มัลินไหมผักอไนะใส่มาถูกอยู่บะเน่ยเคยกินใบเอฟซีเนี่ยหมักินมลินไหมทาประแดดขมะแล้วก็เออเขาเอาเป็นยายาเนียมักลินไหมมันขมยาดีขยุ่งบ่จะกินต้านคบไปก็ดีเลยจะเคยกินบบยายังก็ยามันต้องมีขมแวานเป็นลมขม่อยนิค่าหนำด็กหน่อยมัคือหวาน ขาใส่น้ำตาลเขาเสื่อมเพื่อว่าเด็กน้อยก็กินคมบ่ได้เนี่ยยายังกระยาที่ปัวคนนี่นะเกี่ยวกับยังกระยามต้องมีธาตุโคนนำพอกินไว้กระเทียมกับน้ำตาลยังให้ยังคมยาตัวนี้งฟื้ให้ตัวเองกินคมไว้กินหวานลายมันกับมันกับบอดีมันจะเป็นบหวานคือกนนั่นแหละหวานหรอกบะไรผัดหวานหวานเป็นผิดเป่าหวานเป็นผิดเป่าหวานอันตราย กินคมแน่กินหวานแน่มันต้านกันอยู่ในระหว่างกลางคนไม้บางเขาฝึกตัวเองกินยังกับเห็นกินได้เมื่อน่ะลูกราะว่าทุกอย่างเขากินเข้าไปแต่มันก็เป็นยาคือกันเหมือใส่จุเลด้เนาะเออกินกับลาบอ่ะทะเลนี่มันกินกับลาบใส่โจุเได้กินกับเนี่ยก็ได้คือกันกินได้น่ากินจ้าอืมว่าแม่มีปะข้าวขาอยู่บ่โข เขาคุ้ม่มีหงมมาเด้อมาเด้อ YouTube สิบพิษแหรอลืมเอิญยับชีวบจิร่ยน่มได้ไข่ฮะไข่เต็มเต็เดืนี้คนี่ยมเกี่ยวเข่าอเนี่ยเดี๋ยิเบิบช่องจตเป็นอะไได้เราเห็ดดอกเนี่ยอากเบิร์ไปบิงเห็ดเนี่ยเห็ดเฮโลงู มื่อคืนเมื่อคืนเนี่ยมันยังจุ่มๆอยู่นะตื่นเช้ามาแล้วมันบานไวสักดงเลยเห็ดมีชีวิตจีกระโดกระดีหนึ่งดิมันยืดคุณนี่ใช่ไข่มันมันป่องอยู่จะอยากกินไข่บ่ต้องเบ่งให้มันถือเอาออกเมื่อไหร่บ่จักต้องเถื่อเอาล่างแล้วมันก็เหี่ยวไปนั่งตู้ทองตึงๆอะไรมีใส่ เออทางบ้านนี่ใส่ขี้ทางทางหัวกับพ่อเนาะทางหัวน้ำทางก้นน้ำอันนี้ใส่ยังไงใส่สักทางหัวใส่แต่ทางหัวมั้งบีเบิ้งเธอมีอือห้งมีอืงัดใส่นี่ฮะพร้อมข่อยผลไม้ดูว่าเคยกินหมดเหรออันเ่แต่ตัวเดียวไ่มีไ่มีนี่นี่ยัมันนี่นี่นี่ข้าก้นจะลอยู่นี่ หาจนเห็นมันยังมันเป็นหน่วยว่าซะเนาะมันเริ่มเขาล่างเลยมันมันออกเมื่อคล้องคันคันเข้าอันโบใส่ก้นมันนะมันกับโบโลอันนี้เขาใส่ก้นมันมันเหลอกโลเวลาเขาล่างหน้ามันเข่าเด้ใส่มันมันคมอก็ทางเวียงจันเอิญแมงจีน่เพื่อนบคือกันวะทางเวียงจันเอิญจีไน่ บ้านเฮาบ้านเฮาวัดเอิร์ดเอิรอดิโลแปลกจิโอคนหลอน้องห้องใต้ดินอีกน้องห้องใต้ดินน้องห้องใต้ดินอีกภาษาหนึ่งก็น้องห้องใต้ดินงงไหมฮะน้องห้องตาดินมันห้องอยู่ดินเนาะน้องห้องใต้ดินน้องห้องเสียงดีจังขื่นดอกมันหมักห้องอยู่ที่รี่อยู่ในในดินคุณเขาก็ยังไปเห็นเขาบังเขาเนื้องเอากระไดหน่อยไหมน้องไม่ออกมา ของอเชียมซับซับตันหูมันกับน้ำน้ำถั่มบ่เดี๋ยวมันไปเกาะต้นไม้อันนี้น้ำถั่มเป็นข้อหาอ่ะแขกนะเขาพายมาเลยแหละเขาก็ไปยุบยุบกันเลยแหละมันก็วิบอนอยู่เนี่ยมันก็มาเกาะอยู่น้ำค้อนน้ำต้นไม้ต้นตอกใบไม้ใบตอกเดียวกรอบกับมักลิ้นใหม่กินมักลิ้นใหม่นะแม่ลีตาให้แม่กินนี่แม่เขากรอบกรอบกรอบกินแบบคือแซ่บๆนะเราใช้แม่กินสามอันเนาะ ใอยคิดจะอันใครก็กินได้เจ้าลองเบิ้งใช่ไหมกินหาอันเจ้าลองกินเบิ้งพลางมือเด้อใช่ไหมกินยั่งยั่งแต่แต่มาหางว่าแล้วจะปล้นมาหาอันใครก็ปล้นจะหาอันได้ลองลองใครเพาหาอันมาออะเนกินเถอะละอันนี่หาอันนี่ใครหนึ่งสองป้าเสียงอะไรกุบกรุบ แถมหกม <8. S 1> แปดพ่อแหละคมผูมยำกบกบกบแบบมันกรุบกรุบกรุบมันคมมันยังบุรุแเสบอยู่ก็มีรสชาติขึ้นท่าประเดก การกินคือคนไทาเขากินนี่ท้องเต็มเลยไข่เัียม่นะครับีนะนี่เหบทางกลางบนขันกลางมีไข่เนะเต็มท้องอะไรบนี้เนี่ยเนี่เออในน้อยนึงก็มีไข่เต็มท้องคือว่าเพิ่นเป็่ธรรมดาจะได้ะด้อะได้ะกินเลยไข่เลยทุกคนเห็นหเห็นเลย จะไปกินกันเลยตัวแรกนะเนี่ยมันทะเลไข่กันเนาะแสบนัวขังกัเลยอยากอยากกินมันไข่เต็มท่อมันถูกตัวป่ะตัวฟูมันกดับเลยมันเกิดแน่อันนี้อยากกินมันอยู่นโซนท่าจักรวาลโบราณโอ้ยลายร่ังบ้านนึกออกแบบลายมองพระถาวรจุขีเหนือ มื่อไหร่นะมื่อนี้ปะทำโมุดก่อนมีสิป่ะมีไปม,มาแล้วไป<ต>ไปอยู่ใช้กมีจะขุดปะอ่ตอนนี้เหาก็สิจบคลิปแล้วเนาะฝากติดตามนเด้อส่องพึ่งอากอยแล้วก็อาริตาสาวผมยาวอลันเอ็มทีอาันเอ็มทดัเด้อม,มาดูได้เลยมาดูได้ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมอย่าขามโฆษณาเนาะสนับสนุนทีวสิ่สำคัญแล้วนะครับ เผื่อเป็นทุนเนาะเผื่อเซนเตมาคอลอลิต้าเออแมนมาลูกแจกกระสีมีไหมนะบอกไปว่าหนูไม่มีบอกไปว่าค่ดองไม่พอยังอีกเยอะยังอีกเยอะเลยยังอีกเยอะน้องคุณยายบายบายนะมั้ยโอเคบายบายนะมั้ยมือออกคนซ้าเลยได้ออกคนตาขามาขอลเลยเยอะโรกกัอลโลดคอโลดบายบาย Alant MT เนี่เด้อ10ปีเห็นคลิปเถอะหนึง